เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บไปแป๊บหนึ่งนะลูก
ขอนับเป็นวินาทีเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่
ใช่นับวินาที
แก้
ห้ามเกินหนึ่งนาที
เลย
อยากใช้หนึ่งนาทีแต่เพราะเราทำรวดเร็วกว่านั้นหมดเลยพร้อมนะโอ้ยากมากสำหรับน้อง โอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองสามไปหนูกัดเขาลูก
ฮะ
เตะบอลเหรอ บอล
ถูกต้องค่ะ
เตะบอล
ลองก่อนลองก่อนลูกลองก่อน
ฮะ
เอ่อ อะไรนะ
บอลเล่
ว่ายน้ำว่ายน้ำเออระบำน้ำเหรอ
ดีแล้ว
ยิมนาสติก
อ๋อ
เอ้ยถูกต้อง
เฮ้ยวู
แบดเหรอ้แบดมินตันเหรอ
แบดมินตันถูกใช่ไหม
ตีแบด
คือบอนนี่งงเลยเมื่อกี้เขาทำอะไรนะ
ไม่เป็นไรทำไปก่อน
อะไรอ่ะ อ๋อ ดาบ ดาบ
เฮ้ยดาบดาบดาบฟันดาบ
กีฬาอะไรกีฬาอะไรกีฬาอะไร
ฟันอะ
ถูกต้องค่ะแล้วสู้เขาทำได้ลูกทำได้หนึ่งสองสาม
ฮะ ยกน้ำหนัก
เฮ้ยโอเค
คือน้องว่านี้เขาได้กีฬาแต่ละอย่าง ยากยากหมดสำหรับเขาอะ
แล้วรู้ได้ไงว่าต้องย่อลงไปด้วย
ยกน้ำหนักเออ
อ๋อ
มือ ยกยกโอเค
อยู่ดีก็ย่อพร้อมกัน
เฮ้ยแต่เอาจริงอันนึงยากมาก
ตลกอ่ะทำไมอันเนี้ยมัน
ยิมนาสติก
เฮ้ย
ยกน้ำหนัก
ยิมนาสติกใช่
ถ้าหากจะต้องจัดท่าเนี่ย จัดยังไง